สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาตามเฝ้าปลานิลกันต่อครับ หลังจากช่วงเช้าฝนก็ ตกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง จากวันก่อนเราไปตกปลาสร้อยกันครับวันนี้เราลองมาเฝ้าปลานิลกันครับน้ำขึ้นเล็กน้อย ก็ นั่งอยู่บน ชายตลิ่งครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวยังไงก็ลองมาลุ้นกันครับวันนี้ จะเจอปลานิลหรือเปล่านะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะไหลไวนะครับ ลองดูสภาพหมายกันครับนั่นนะ สำหรับวันนี้ก็ น้ำขึ้นมานะครับขึ้นมานิดหน่อย สังเกตจาก กอหญ้าฝั่งตรงข้ามเรานะครับเป็นน้ำแม่ยาวครับวันนี้น้ำไหลค่อนข้างเร็วนิดนึง ก็จะผ่านโค้งนี้ไป ถึงสะพานพระแก้วครับ แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำวัง เราก็มาตกกันจุดเดิมครับหมายเดิมของเราครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเจอตัวหรือเปล่าครับ น้ำก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับก็มี ช่องที่เราพอจะตกได้ ก็ต้องลองหยอดดูครับว่า วันนี้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับมีอุปสรรคติดกอหญ้าอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับต้อง ต้องลองเสี่ยงดูครับวันนี้ โอ้โห ทุ่นตกลง โดนแล้วโอ้โห ปลาสร้อยไซส์สวยเลยครับนั่นนะ แต้มแรกมาแล้วปลาสร้อยครับไซส์สวยเลย ช่างไว้ไหนเนี่ย นี่ได้ไหม อาจจะได้อยู่ ตอกครับลงไปก็มีการตอกเลย แต่ตกยากครับเป็นกิ่ง หญ้าครับ ยื่นออกมาตรงนี้ ทำให้ทุ่นติด กิ่งไม้ ตกออกไปไกลก็ไม่ได้น้ำไหล โอ้โหจมเลย น้ำไหลวน อืม สายจะเหลือสั้นไปนิดนึง หรือเปลี่ยนไปใช้คันสองหนึ่งครับยาวอีกนิดนึง ควบคุมสายลำบากเลยหรือยังไงตอกแล้วครับ ในการตอกตกยากนิดนึงครับมีกิ่งไม้อยู่ข้างใต้ น้ำไหลวนดีจังเลย อืม แต้มที่สองมาแล้ว น้ำทำไมไหลแรงจัง เอาไม่อยู่เลย ติดเลย ติดกอหญ้าเลย น้ำไหลวนมากเลย ขึ้นยืนน้ำไม่ได้ ขึ้นสู้น้ำไม่ได้เลย ทุ่นจะไม่สู้น้ำอยู่แล้ว ปลาสร้อย ปลาก็ติดอยู่ กิ่งไม้เลยเนี่ย ปลาติดอยู่เนี่ย โอ้หลุด ติดปลาก็หลุดครับ อุปสรรค ค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ เจอกิ่งไม้กอหญ้า มันเหมือนเหมือนในกิ่งกามันจอมหญ้าก็น้ำมันไหลครับ น้ำไหลเร็วอ่ะ จะมาเต็มข้างปลาหญ้าเนี่ย <laughs> ปลาสร้อยครับ เมื่อในกินกำ ปลาสร้อยอีกแล้ว อือหือ โอ้โหกระมังไซส์ใหญ่เลยครับนะนะ
เอาไปที่ห้องพี่
ปลาสร้อยครับ
ฮะ
ปลาสร้อย
ใช่
ปลากระมัง
ลิ้นเมาเลย
กระมังฝ่ามือ น้ำมันขึ้นมาแหมอ่ะ
แม่น น้ำไหลจะหักน่ะ
นั่นน่ะไหลจัดเร็วอ่ะ
ขึ้นบนเรือไหลให้จะดีกว่า น้ำต้องรูปมันต่ำอ่ะเนาะ รูปผมไหลดู
ไหลเรื่อยๆอ่ะ
น้ำรูปมันต่ำ
สองวันหันแววป่านินเลยคุณนะ
นั่นแหละ
ที่บนท่านน่ะ มีแววเลยอ่ะ จี้มันได้กับหัน นี่ก็จี้ปลาสร้อย ทั้งรูปนี่พอหันของ
มีจีอยู่ล่ะ
มีกะ
จีไม่ได้น้อยจ้ะ
ครับ ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้เรานั่งกันได้สองชั่วโมงกว่าๆกระแสน้ำไหลค่อนข้างไวครับคลื่นเราตั้งไม่ไม่อยู่ครับ ขนาดเราตกริมริมตลิ่งครับน้ำก็วนครับ ก็ ยังพอมีแต้มอยู่ครับวันนี้ ได้ปลากระมังตัวสวย ไซส์ประมาณฝ่ามือหนึ่งแต้ม นอกนั้นก็เป็นปลาสร้อยครับ ยังไงแล้วรอโอกาสจังหวะดีๆครับ ก็จะได้มาสำรวจ หมายลำน้ำแม่ยาวกันใหม่ ช่วงเช้านี้ฝนก็ตกค่อนข้างเยอะครับ ทำให้น้ำไหลแรงขึ้น ในวันนี้ ช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับ เดี๋ยวยังไงต้องเก็บของกลับบ้านกันก่อนครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นานานักตกปลาทุกท่าน ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติกันในคลิปต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอดครับวันนี้ เป้าหมายปลานิล ได้ปลากระมังกับปลาสร้อย พอได้กับข้าวมื้อเย็นครับวันนี้ ผลงานวันนี้ครับนะ ปลาสร้อยก็หลายแต้มครับปลากระมังไซส์สวยหนึ่งตัว ปลากระมังไซส์สวยเลยครับนะนะ นอกนั้นก็เป็นปลาสร้อยครับ ก็พอได้อาหารมื้อเย็นครับวันนี้ เก็บของกลับบ้านกันก่อน